จากนั้นครับท่านผู้ชมครับไปต่อกันเรื่องของการศึกษาเช่นเคยแต่ไปที่กศน.อำเภอท่าบ่อนะท่านผู้ชมเขาจัดกิจกรรมโครงการปลูกการอ่านสารปัญญา 2 เมษารักการอ่านนะครับละลึกถึงพระกรุณาธิคุณสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับที่มีต่อการศึกษาไทยครับ วันนี้นะฮะที่หน้าห้องสมุดประชาชนนะครับอำเภอท่าบ่อหนองคายนายอนุรัตน์ไทยตรงในอำเภอท่าบ่อนะฮะเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปลูกการอ่านสารปัญญา 2 เมษารักการอ่านโดยศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอท่าบ่อหนองคายจัดขึ้นนะฮะเพื่อปลูกจิตสำนึกในการอ่านส่งเสริมการอ่านและระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะครับของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่มีต่อการศึกษาไทยด้วยนะครับ นางจามรีภูเมฆนะครับผอ.กศน.อำเภอท่าบ่อก็กล่าวว่าตามที่กระทรวงศึกษาธิการฮะได้กำหนดให้ปี 2552 ถึง 2561 เนี่ยเป็นปี ทศวรรษแห่งการอ่านของประเทศไทยนะครับและให้การส่งเสริมการอ่านเป็นวาระแห่งชาติเพื่อสร้างสังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิตโดยกำหนดให้วันที่ 2 เมษายนของทุกปีเนี่ยซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นวันรักการอ่านด้วยซึ่งในวันดังกล่าวครับสำนักงานกศน.โดยห้องสมุดประชาชนทั่วประเทศเนี่ยได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ และเพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้รักการอ่านให้เกิดยิ่งขึ้นอย่างแท้จริงด้วยเพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนอ่านเขียนเรียนค้นคว้าจากหนังสือและสื่ออินเทอร์เน็ตฮะเพื่อปลูกฝังทัศนคติด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมรักต้นไม้โดยมีนักศึกษากศน.อำเภอท่าบ่อเข้าร่วมกว่า 100 คนนะครับ